วันแม่ปีนี้แม่ซื้ออะไรให้ลูกดีมาดูกัน ต้องคันนี้เท่านั้นนิสสันคิก e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลต่อลิตร ประหยัดทั้งเงินเราและเงินของแม่เราต้องคันนี้เท่านั้น ผ่อน 0% นานถึง 60 เดือน นิสสันอเมร่าใหม่ แรงจริงจัดให้ขับดี ขับสบาย แม่ไม่ต้องห่วงหนูเพราะหนูมีนิสสันอเมร่า ออกรถเพียง 9,999 บาท นิสสันเทอร่าคันเดียวจบครบเกินคุ้ม ขึ้นเหนือลงใต้ พาแม่ลุยได้ทั่วไทย และที่สำคัญ ขอเงินแม่หน่อยได้ไหม ดอกเบี้ย 0.99% ผ่อนนานถึง 48 เดือน นิสสันนาวาร่าทนถึกพาแม่ลุยได้ทุกที่ และที่สำคัญต้องใช้เงินแม่ ดอกเบี้ย 0% นานถึง 72 เดือน สุขสันต์วันแม่อย่าลืมขอเงินแม่กันเยอะๆนะคะ ถ้าสนใจรถนิสสันต้องนิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าเท่านั้น สุขสันต์วันแม่เสียเงิน และที่สำคัญอย่าลืมขอเงินแม่มาซื้อรถกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
คิดพินิจให้ดี ถ้าน้ำนมแม่ดี จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่